ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ กับสบายๆกับนายต้น TV วันนี้ผมจะมาหมักหมู ให้ดูกันนะครับ อันนี้เรามีหมูที่ได้หั่นแล้ว1 กิโลกรัม เราจะทำหมักหมูแล้วก็ทำเป็นพวกหมูจุ่มหรือว่าจะทำเป็น ราดหน้าหมูหมักอะไรนี้ก็ได้ครับ เราจะเริ่มต้นกัน นะ เพราะว่า เราจะใช้ เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาในการหมัก เกือบ6นะฮะ1 ช้อนชา เบกกิ้งโซดาเนาะ ใช้สำหรับทำอาหารทำเบเกอรี่นะ ใช้สัก1 ช้อนชาฮะ1 ช้อนชานะ ใช้มากก็ไม่ดีฮะ แล้วก็ เราจะทำการ ผสมน้ำ นะครับ ผสมน้ำเพื่อที่จะ ให้เขา เข้า กับเนื้อก่อนนะครับ เราจะมีน้ำสะอาดอยู่ จะผสมน้ำหน่อย เล็กน้อย น้ำสะอาด ผสมน้ำ แล้วเราก็ ทำการ ผสมให้เข้ากัน ผสมให้เข้ากันเลยครับใช้มือเลยเนาะเราต้องอันนี้อยู่แล้วใช้มือแล้วกัน เนาะเบกกิ้งโซดา ละลายน้ำเสร็จ เราก็จะไปหมัก เราจะไปหมักอยู่ใน หมูเรา นะครับ ใส่ลงไปที่หมูเรา นะฮะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยแล้วทีนี้เราก็ ทั้งหมดเนาะ ทั้งหมดเลย เราก็ทำการ คลุกเคล้า ให้ เบกกิ้งโซดาเข้าทั่วถึงนะครับเราก็คลุกไปเรื่อยคลุกเคล้าไปเรื่อยไม่ต้องนวดนะฮะ คลุกเคล้าไป ไม่ต้องนวด นะครับ จากน้ำที่ ชุ่มๆเมื่อกี้ฮะตอนนี้ก็ถูกดูดซึมเข้าไป ในเนื้อหมูเราหมดเลยนะครับ หมูเราก็อมน้ำเพื่อจะให้เนื้อมันนุ่มเนาะ เนี่ยตอนนี้จากน้ำเมื่อกี้น้ำเยอะๆฮะตอนนี้แห้งเลยแห้งไปแล้วนะครับเราก็คลุกเคล้าเข้าไป นะครับ คลุกเคล้าเข้าไปก่อน แบบนี้ฮะ โดยที่ไม่ต้อง เราไม่ต้องไปบีบนวดเขานะครับไม่ต้องบีบนวด คลุกเคล้าเข้ากัน นะครับ ในกำลังผสมเราเนี่ย คลุกเคล้าเข้ากันให้เรียบร้อยครับ นี้ เราก็จะมา ทำขั้นตอนอื่น ส่วนที่เราจะใช้ ขออนุญาต ทำความสะอาด มือก่อนแป๊บ ส่วนที่เราจะใช้ก็จะมี ซีอิ๊วขาว นะ แล้วก็มีแป้ง ตอนนี้วันนี้ผมใช้แป้งข้าวโพดยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะใช้แป้งข้าวโพด ถ้าใครไม่มีก็ใช้แป้งมันนะครับ ใช้แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดอยู่ที่2 ช้อน สัก2 ช้อนฮะ โอ้ตัดเล็กไปนิดนึง ก็เลยทำให้ตักลำบาก ตักเพิ่มหน่อย2 ช้อนนะครับ2 ช้อนโต๊ะ เมื่อกี้ตักไม่เต็มฮะเลยต้องเพิ่มนิดนึง นะครับเรียบร้อย แป้งข้าวโพดแล้ว เราก็ใช้น้ำตาลทราย สัก1 ช้อนโต๊ะ พูนๆเลยแล้วกัน ใช้1 ช้อนพูนๆเลย นะครับ1 ช้อน หวานหน่อยก็ดีฮะเราก็เลยใช้สักเพิ่มนิดนึงฮะช้อนหน่อยๆนะครับเนาะน้ำตาลทราย เราได้น้ำตาลทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว2 ช้อน ครับ ซอสปรุงรส สัก2 ช้อน ครับ ตามด้วยน้ำมันหอย สัก2 ช้อนครับ เนาะ เรียบร้อย นี้ ถ้าไม่มีเราใช้ผงปรุงรสรสหมูได้ฮะอันนี้ผมใช้เป็นซุปก้อนแล้วกันนะฮะตอนนี้ นี่ขอใช้เป็นซุปก้อน1 ก้อนนะฮะเพื่อปรุงรสนะฮะ ปรับปรุงรสชาติ แล้วก็จะทำการ ผสมส่วนผสมให้เข้ากัน ครับก็เพิ่มน้ำสักนิดหน่อย นะครับเพิ่มน้ำสักนิดหน่อย เพิ่มน้ำนิดนึง เล็กน้อยฮะ ครับ เพิ่มเกลือ ป่นฮะ1 ช้อนชา เกลือป่นนะสัก1 ช้อนชา ใส่เยอะไปก็ จะเค็มนะครับใส่เยอะเค็มนะ1 ช้อนชา ถ้าใครชอบก็ใส่พริกไทยดำเดี๋ยวผมใส่ทีนึงทีหลังแต่นี้เลือกคนให้เข้ากันก่อนนะครับผมก็ชอบพริกไทยดำเหมือนกันแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนครับ แล้วก็บี้ส่วนของส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วเรายังมี ไข่ไก่ในที่นี้ใช้ไข่ไก่ฮะ ใช้ไข่ไก่1ฟองนะครับ เพื่อช่วยจริงๆใช้แต่ไข่ขาวก็ได้ฮะใช้แต่ไข่ขาวก็จะดี นะครับ เดี๋ยวผมคนให้เข้ากันก่อนนะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ของผมก็จะใช้พริกไทยดำเพราะว่าผมชอบ นะพริกไทยดำก็ใส่เลย ใช้มีกลิ่นพริกไทยดำหน่อยมันจะหอม เนาะ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ ก็คนเข้าไป คน คนคนคน คนให้เข้ากันฮะ คนให้เข้ากันให้เข้ากันก่อนนะ คนให้เข้ากันก่อนผมค่อยเข้าไปผสมนะครับ เราผสมในการหมักนะ คนให้เข้ากัน ถ้าหาแป้งข้าวโพดไม่ได้ก็ใช้แป้งมันฮะแป้งมัน ในการ หมัก เอาละเริ่มมีกลิ่นหอม ของพริกไทยออกมาด้วยของซอสเครื่องปรุงเนาะอันนี้เราจะปรุงรสชาติเขา ในการหมักแล้วก็ปรุงรสชาติเนาะ เอาละครับแล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปละ นี่ ใส่ไปหมดเลย ใส่ไปหมดเลยครับ ใส่ไปให้หมดนะฮะ ใส่หมดแล้ว แล้วก็ทำการคลุกเคล้าเข้ากันคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะฮะ แล้วก็ผงใช้วิธีการคลุกเคล้านะคลุกเคล้านะครับ เราจะไม่ทำการแบบว่า นวดเขานะฮะ เราจะทำการคลุก เคล้า เข้าด้วยกัน หั่นบางก็ เนื้อหมูก็หั่นบาง พอสมควรนะไม่ได้บางจนเกินนะครับเนาะ บางๆแต่ไม่ได้บางมากเกินไปฮะ ให้เขามีความนุ่มนะครับเนาะ นี่ เสร็จแล้วหมูที่ผมใช้นี่จะเป็นหมูส่วนสะโพกนะครับ หมูส่วนสะโพกนี้เราก็ใส่ไข่นะฮะ แล้วก็จะเป็นไปได้ก็ถ้าได้แต่ไข่ขาวจะดีฮะ เนาะ บางคนก็จะใส่ไข่แดงไปด้วยเนาะ แต่ไข่ขาวมันจะช่วยทำให้การรักษาความนุ่มของ หมูนะครับช่วยไปล็อก ความนุ่มของมัน ให้ดีครับเนาะนี่นะครับแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันเลยทีนี้เข้ากันเรียบร้อยเนาะ แล้วเราก็จะไปตั้งทิ้งไว้ ข้างนอกครับสักชั่วโมง หรือชั่วโมงครึ่ง ก่อนเก็บเข้าตู้เย็นฮะ เพื่อที่ให้ เบกกิ้งโซดาเขาทำงานในการหมักให้นุ่มนะฮะ เราอย่าเพิ่งรีบเอาเข้าตู้เย็นเลยใช้น้ำมันงา ในการเพิ่มความหอม ใส่เลยครับสัก2ช้อน2ช้อนก็ได้อ่ะ2ช้อนตวงครับ2ช้อนตวงนะ ฮะ ใส่น้ำมันงาหน่อย สัก2ช้อนหน่อยๆก็ได้ครับ โอเคทีเนี้ยก่อนที่เราจะเอาเข้าไปพักนะ ใส่น้ำมันงาไปด้วยฮะ เสร็จแล้วทีนี้คือสมบูรณ์แล้วฮะแล้วเราจะทำการคลุกเคล้ากันอีกทีนึงให้น้ำมันงามันซึมเข้าไปจะได้สมบูรณ์ เราจะได้กลิ่นหอมของน้ำมันงาด้วย นะครับ เอาเรียบร้อย ครับหมูหมักเราเสร็จ พักไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ เราก็จะมาทำเมนูหมูจุ่มเดิมครับ ก็ต้มนะฮะในหม้อที่ต้มซุปนี่นะครับก็จะมีครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด แสงไม่พอ เปิดแฟลชยังไง มีคนช่วยเปิดแฟลชให้แล้ว นี่ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะ แล้วก็ ใบโหระพา นะครับเพื่อความหอมแล้วก็ใส่ขนมก้อน1ก้อนน้ำซุปนะ หลังจากนี้ เราก็จะทำเมนูหมูจุ่มยังไงก็เมนูนี้หมูหมักแล้วเราก็มาทำเป็น หมูจุ่มจริงๆมันทำเป็น ได้หลายอย่างเช่นคะน้าผัดคะน้าหมูหมักหรือว่าจะเป็น ราดหน้าหมูหมักก็ได้นะครับทำได้หลายอย่างเลยนะแต่วันนี้ผมทำเป็นหมูจุ่มไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับสบายๆกับนายต้นทีวีด้วยนะครับขอบคุณครับ